เสร็จแล้วค่ะ lobster นะคะ อบ เนยกระเทียมหน่องก็ไม่รู้ว่ารสชาติเป็นยังไง เดี๋ยวว่าจะลองชิมซะหน่อย คือปกติเนี่ย สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ ก็ ชวนกันมาทานหาง lobster นะคะ หน่องก็ชอบจะเอาไปนึ่งมากกว่านะคะ แต่วันนี้เดี๋ยวจะเราจะมาลองทำเป็น lobster อบเนยกระเทียมนะคะ อบเนยกระเทียมนะคะ เดี๋ยว ใส่ถาดนะ หน่องก็มีอยู่2หางนะคะ พอดีว่าเห็นเขาลดราคาก็เลยจัดมา อ่ะ วางตรงนี้ก็แล้วกัน ก็2หาง 2หางนี่15เหรียญนะคะ หน่องซื้อที่ เขาเรียกว่า Sprouts นะคะ ใกล้ๆบ้าน เขาก็จะมีลดราคานานๆที บางทีจังหวะดีๆก็จะได้ราคาประมาณ4เหรียญนะคะต่อ1หางนะคะ อันนี้ถือว่า ก็ร่วม7เหรียญหน่อยๆนะคะ ก็ไม่เป็นไร นานๆกินที แล้วหน่องกินคนเดียวด้วยสามีไม่ได้กินนะคะ อาหารประมาณนี้ก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ <laughs> ไม่เหมือนทำขนมไทยเนาะ เอ้ยอ่ะ ก็รีบทำเพราะว่าไม่อยากเก็บไว้นะคะ ซื้อปุ๊บก็กินเลย อ่ะ ทีนี้ ก็ เดี๋ยวเรามาปรุงกันนะคะ มีเนยเค็มนะคะ มีกระเทียมแล้วก็ผักชี ใส่กระเทียมประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ เนยก็ หน่องใส่แค่ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะก็แล้วกันนะคะ แล้วก็ มี ผักชีนิดหน่อยแค่สองก้านนะคะ ก็เอาตามรสที่เราอยากกินนั่นแหละ เดี๋ยวเราจะแหวะเนื้อเขานิดนึงนะคะ ครั้งแรกนะเนี่ยที่ทำมันแบบเนี้ยทุกทีหน่องก็เอามานึ่งนะคะ นึ่งแล้วก็จิ้มซีฟู้ดของเราเลยซีฟู้ดที่เราทำกินนั่นแหละไอ้แบบนี้ก็ <laughs> ไม่ค่อยจะ มีความคุ้นเคยเท่าไหร่ แต่อยากกิน ลองดูนะคะ ก็ ป้ายเข้าไปนะคะบนตัวเขานี่แหละ หน่องตั้ง เปิดไฟไว้นะคะที่ 350 ฟาเรนไฮต์นะคะ ก็ เดี๋ยวเราก็เอาเข้าเตาอบเลย สักประมาณ 20 นาทีก็สุกนะ พวกนี้นะคะ lobster หรือหางไอตัว กุ้งตัวใหญ่แบบนี้นะคะหน่องเคยเก็บไว้แล้วไม่โอเคไม่สดเราซื้อปุ๊บเราทำกินเลยนะคะ แล้วก็ มันน่าจะรสชาติดีกว่า เพราะว่าพอเก็บไว้หรือไปแช่แข็งซื้อมาแล้วยังไม่ปรุงนะ มันเก่านะคะ เนื้อมันจะแบบ เนื้อมันเขาเรียกว่า เนื้อมันฝ่อ ทีนี้ หน่องจะ โรยนิดหน่อย เป็นคนหนัก <laughs> ตัว ผักชีเนาะอ่ะ ก็คงอร่อยแหละ ก็เอามาแบ่งปันกันแล้วกันนะคะ แม่บ้านต่างแดนนะคะ นึกเมนูอะไรไม่ออกก็ลองดูนะคะหน่องก็ไม่ค่อยคุ้นเคยกับอาหารแบบประมาณนี้เท่าไหร่ เดี๋ยวหน่องจะไปใส่เตาอบนะคะ ใส่เตาอบเราไฟเราพร้อมแล้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะ lobster นะคะ อบ เนยกระเทียมหน่องก็ไม่รู้ว่ารสชาติเป็นยังไง เดี๋ยวว่าจะลองชิมซะหน่อย คือปกติเนี่ย ถ้าแบบไปกิน lobster ทั่วไปก็เขาก็จะ ไม่ได้ปรุงรสแบบที่เราอยากกินเท่าไหร่เนาะแต่จริงๆแบบนี้หน่องคิดว่าน่าจะต้องมีน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ <laughs> น่าจะมาแกล้มด้วยหน่องก็ใช้เลมอนนะคะ3ชิ้นนะคะ3ชิ้นถ้าไม่พอเดี๋ยวเราก็เอามาหั่นเพิ่มนะคะ เดี๋ยวก็คงต้องทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ ก็มีผักชีนะคะ เล็กน้อยแกล้มเข้าไปก็ ไม่ถนัดเลยจริงๆอาหารพวกนี้ก็แค่แชร์เมนูให้เพื่อนๆนะคะ ได้ลองไปเป็นไอเดียนะคะเผื่อใครคิดเมนูมื้อเย็นไม่ออกนะคะ ก็แวะมาดูกันได้นะคะหน่องก็ต้องบอกว่าไม่ได้ทำ เป็นหรือปรุงอาหาร คาวนะคะ ถนัดสักเท่าไหร่ แต่ก็ถือว่าเป็นการ แชร์ชีวิตต่างแดนนะคะ ชีวิตไกลบ้านนะคะ ก็กินอาหารไทยบ้าง อาหารที่เป็นแบบพื้นถิ่นของที่นี่บ้างนะคะ ก็นานๆทีค่ะ โอเค วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะหน่องขออนุญาตไปทาน สองหางนี้นะคะ lobster สองหางนี้นะคะ คงไม่เก็บเอาไว้เดี๋ยวมันจะรสชาติเปลี่ยนไม่อร่อยนะคะ ไปก่อนแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ